30 ร้านค้าเจ๊งผู้รับเหมาวางท่อแค่ 200 เมตร หมดสัญญายังไม่เสร็จ รถลูกค้าเข้าไม่ได้ต้องหยุดกิจการ วันที่ 24 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากบรรดาร้านค้าในตลาดสดเทศบาลกระสัง อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ว่าได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เพราะผู้รับเหมาวางท่อระบายน้ำปิดทางไม่ให้รถวิ่งผ่านได้ ระยะทางเพียง 265 เมตร ทำตั้งแต่เดือนพฤษภาคม หมดสัญญาต้นเดือนกรกฎาคม แต่งานได้แค่ 40% ไม่รู้จะร้องเรียนกับใคร เพราะหน่วยงานในพื้นที่ช่วยเหลือไม่ได้ จากการตรวจสอบพบว่าถนนที่กำลังก่อสร้างเป็นถนนโครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำตามสัญญาระบุความยาว 265 เมตร ลงวันที่ 6 เมษายน เริ่มทำงานพฤษภาคม หมดสัญญาในวันที่ 4 กรกฎาคม วงเงินงบประมาณ 3,200,000 บาท ถนนที่กำลังก่อสร้างดังกล่าวเป็นถนนเศรษฐกิจในตัวเทศบาลกระสัง มีร้านค้าอยู่2ฝั่งถนนกว่า 30 ร้าน ตามแบบงาน ผู้รับเหมาจะวางท่อระบายน้ำสี่เหลี่ยม อยู่กลางถนน ทำให้ต้องเปิดหน้าผิวถนน แล้วขุดทั้งหน้าผิวถนน รถทุกชนิดไม่สามารถวิ่งผ่านไปมาได้ นางรำพึงสุมานิตอายุ 53 ปี เจ้าของร้านอาหารตามสั่งบอกว่า ตั้งแต่บริษัทเริ่มมาทำงาน ต้องปิดร้านทันที เพราะลูกค้าไม่สามารถเข้ามารับประทานอาหารได้ เนื่องจากมีเครื่องลงมาเจาะขุด จึงจำเป็นต้องหยุดการขาย หวังว่าผู้รับเหมาจะทำงานเสร็จก่อนกำหนด แต่เวลาล่วงเลยไปจนหมดสัญญา งานยังเดินไม่ถึง 40% รู้สึกน้อยใจ เพราะยังไม่รู้ว่าถนนจะเสร็จตอนไหน เพราะต้องจ่ายค่าเช่าบ้านทุกเดือน นายวีรพล ปาทานอายุ 46 ปี เจ้าของร้านมือถือ มีนมือถือบอกว่ายอมรับว่าทรมานมาก ตั้งแต่ผู้รับเหมาเริ่มดำเนินการก่อสร้าง เหลือถนนหน้าบ้านให้เพียง 50 เซนติเมตรเท่านั้น ที่เหลือเป็นบ่อที่กำลังก่อสร้าง ที่ผ่านมาพยายามลุ้นว่างานจะเสร็จให้เร็วทันสัญญา คือวันที่ 4 กรกฎาคม แต่ดูแล้วเหมือนจะหมดหวัง เพราะไม่ยอมมาทำ มีคนมาทำงานไม่กี่คน ทำให้ร้านค้าที่อยู่ในบริเวณนี้ตลอดแนว ต้องมาคอยสอบถาม นั่งลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมาทำงานนายวีรพลบอกด้วยว่าตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากยอดขายวันละ 10,000 ถึง 20,000 ตั้งแต่มีการก่อสร้างถนนมีรายได้เข้าร้านเพียงวันละ 500 ถึง 600 บาทเท่านั้น ตอนนี้ท้อมาก เพราะเท่าที่เห็นหมดสัญญาไปเกือบ1เดือน หรือผู้รับเหมาทำงานมาแล้วกว่า 80 วัน งานยังไม่ถึง 40% จึงอยากจะเรียกร้องให้ใครก็ได้ช่วยหาวิธีที่จะให้ผู้รับเหมามาทำงานให้เสร็จโดยเร็ว เพราะมีคนเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก ความคิดส่วนตัวอยากจะให้ผู้รับเหมาหาผู้รับเหมารายอื่น คือผู้รับเหมาในพื้นที่มาซับงานต่อเพื่อให้งานเสร็จเร็วกว่านี้ ด้านนายอภิชาติ เรืองจินดาวลัย นายกเทศมนตรีตำบลกระสัง กล่าวว่าโครงการนี้มีการประมูลงานประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-building บริษัทที่ประมูลได้อยู่จังหวัดทางภาคใต้ที่ผ่านมาหลังจากชาวบ้านมาร้องเรียนได้ทำหนังสือไปถึงบริษัทแล้ว3ครั้งแต่งานก็ไม่เดินเมื่อหมดสัญญาวันที่4กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีการปรับแล้ววันละ 8,100 บาทแต่งานก็ไม่เดินเช่นเดียวกันตอนนี้ยอมรับไม่รู้จะหาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาแบบนี้อย่างไรเพราะผู้รับเหมายังไม่ทิ้งงานมาทำงานตามปกติแต่ทำงานช้าและยอมเสียค่าปรับแทนขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ